สวัสดีครับโอครับ จากช่องโอคนโรงแรมนะครับ ในคลิปนี้โอก็จะมาพูดถึงเรื่องของแผนกต่างๆนะครับ ในโรงแรม แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ ในโรงแรมเนี่ยจะมีแผนกหลากหลายนะครับ แต่ก็จะมีบางส่วนครับที่ได้พบหรือว่าได้พูดคุยอะครับกับทางลูกค้าโดยตรงนะครับ เราจะเรียกในส่วนนี้ว่า front of the house นะครับ แล้วก็อาจจะมีบางส่วนนะครับที่ว่าไม่ได้เจอลูกค้าเลยนะครับ ก็จะอยู่แต่หลังบ้านนะครับ เราจะเรียกว่า back of the house นะครับ ครับผมก็จะมีบางส่วนนะครับที่เจอลูกค้าประปรายอาทิเช่น ในงานของ housekeeping หรือว่า engineering นะครับ วันนี้โอจะมาพูดถึงเรื่องของแผนกต่างๆนะครับ แล้วก็หน้าที่ของในแต่ละแผนกนะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับ สนใจที่จะเข้าร่วมงานในโรงแรมนะครับ แล้วเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ครับผมในส่วนของ Back of the House โอจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 แผนกนะครับ เริ่มจากแผนกที่ 1 Sale and Reservation ในแผนกนี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่ในการขายห้องพัก ติดต่อลูกค้าในการทำการจองห้องพักนะครับ หรือว่าคุยกับ partner ต่างๆนะครับ หรือว่า Travel Agent เนี่ย เวลาที่มี Special Request สำหรับลูกค้านะครับ แล้วก็ทำการจองห้องให้กับลูกค้า แผนกต่อไปนะครับเป็นแผนก Kitchen ครับ หรือว่าห้องครัว แผนกนี้จะดูแลเกี่ยวกับทางด้านอาหารนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยอาจจะมีการแบ่งประเภทของห้องครัวนะครับ อาทิเช่น ห้องครัวเย็น ห้องครัวร้อน แล้วก็เบเกอรี่ อีกทั้งยังแยกสัญชาติของอาหารนะครับ ออกไปเป็นห้องอาหารจีน ห้องอาหารญี่ปุ่น ห้องอาหารอินเดีย หรือว่าห้องอาหาร Western เป็นต้นนะครับ ตำแหน่งที่มีในแผนกนี้ก็จะเป็นเชฟ ผู้ช่วยเชฟ cook หรือว่าสจ๊วตหรือว่าพนักงานล้างจาน ต่อไปเป็นแผนก Accounting นะครับ หรือว่าแผนกบัญชี ภายใต้การทำงานของแผนกบัญชีนะครับ ก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องเงินรายรับรายจ่าย รับของหรือว่าส่งของนะครับ ครับผมในแผนกบัญชีก็จะมีตำแหน่งประมาณนี้นะครับ เช่น Receivable จะเป็นผู้ดูแลรายได้ของทางโรงแรมนะครับ Payable เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับการจ่ายต่างๆนะครับ หรือว่าธุรกรรมทางการเงิน แล้วก็ Purchasing หรือว่า Receiving นะครับ จะดูแลเกี่ยวกับการเบิกจ่าย หรือว่ารับสิ่งของนะครับของทางโรงแรม แผนกสุดท้ายของ Back of the House ก็คือแผนก Human Resources นะครับ ทรัพยากรมนุษย์ ในแผนกนี้จะคอยดูแลพนักงานทั้งหมดนะครับในโรงแรม เช่นดูแลเรื่องประกันสังคม สวัสดิการต่างๆของพนักงาน รวมไปถึงการจัด training นะครับให้กับพนักงาน ต่อไปจะเป็นแผนกที่อาจจะเจอกับลูกค้านะครับเป็นบางครั้ง ครับแผนกนี้เป็นแผนกแม่บ้านนะครับ Housekeeping จะคอยดูแลความสะอาดของห้องพัก ความเรียบร้อยของทางโรงแรมนะครับ รวมไปถึง Public Area แล้วก็แม่บ้านนะครับจะมีหน้าที่ในการจัดวันพิเศษพิเศษของลูกค้า อาทิเช่นฮันนีมูนหรือว่า Birthday Party นะครับ ต่อไปเป็นแผนก Engineering นะครับ หรือว่าแผนกช่าง แผนกนี้ครับจะคอยดูแลซ่อมบำรุงหรือว่า Maintenance ห้องนะครับ ให้อยู่ในสภาพที่ดีรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงแรมนะครับ ต่อไปเป็นแผนก IT นะครับ จะเป็นแผนกข้อมูลนะครับที่เกี่ยวกับทางโรงแรมแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ส่วนมากแผนกนี้จะดูแลเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต งาน Data สำคัญสำคัญของทางโรงแรมนะครับ ต่อไปเป็นแผนกอีเวนต์หรือว่า Meeting นะครับสำหรับโรงแรมใหญ่ๆอะครับที่มีสถานที่ในการจัดงานนะครับ ก็จะมีแผนกนี้นะครับ เป็นแผนกที่ดูแลเกี่ยวกับการจัดงานนะครับ เช่น การจัดแสดงสินค้า อบรม งานแต่ง งานเลี้ยงสังสรรค์ หรือว่างานประชุมนะครับ ต่อไปเป็นแผนก Front of the House นะครับ ที่ว่าจะเจอลูกค้าบ่อยๆนะครับ แผนกที่ 1 ครับ Front Office แผนกนี้นอกเหนือจากการเช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์นะครับ หน้าที่หลักๆก็คือจะคอยดูแลความเรียบร้อยของทางโรงแรมนะครับ และก็ตามเคสหรือว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆ ให้กับลูกค้านะครับ ให้มีความพึงพอใจระหว่างเข้าพักกับทางโรงแรม ส่วนตำแหน่งงานในแผนกนี้ก็จะมี Reception หรือว่าเราเรียกว่า Guest Service Agent นะครับ รวมไปถึง Bellboy หรือว่า Bellman นะครับ ครับแผนกต่อไปนะครับจะเป็นแผนก Food and Beverage นะครับ หรือว่า F&B ครับแผนกนี้ก็จะคอยดูแลเกี่ยวกับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนเลยนะครับ ก็จะเริ่มจาก Breakfast Lunch แล้วก็ Dinner นะครับ แล้วก็รวมไปถึงงานเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ในห้องอาหาร แผนกต่อไปจะเป็นแผนก Spa and Wellness นะครับ แผนกนี้ก็จะช่วยผ่อนคลายนะครับ ลูกค้าในช่วงระหว่างเข้าพักกับทางโรงแรมนะครับ สำหรับโรงแรมใหญ่ ๆ นะครับ ก็จะมีแผนกนี้นะครับ เป็นแผนก Sport and Activity นะครับ แผนกนี้จะคอยดูแล training ให้กับลูกค้าในช่วงระหว่างเข้าพักอะครับ อาทิเช่น training การวิ่ง training เรื่องของยิม training เรื่องของการว่ายน้ำหรือว่าอื่นๆนะครับ
ครับผมในคลิปวิดีโอนี้ครับก็อาจจะช่วยเพื่อนๆนะครับ หรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมในงานโรงแรมนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้กับช่องโอคนโรงแรมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย